สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวช็อกกันเลยนะครับโอ้โหล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าแบนทีมชาติ 20 ปีแล้วครับโอ้โหมันสุดยอดมหาโหดแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับแบนไปถึง 20 ปีก็ต้องบอกนะครับเคสนี้เนี่ยเป็นกองหน้าระดับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเขาถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้แข่งกับทีมชาติอีกเลยครับ 20 ปีแต่ต้องบอกว่าฮวางฮุยโจเนี่ยนะครับเป็นกองหน้าในวัย 33 ปีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบน 20 ปีเนี่ยกลับมาได้อีกทีก็ตอน 53 อะครับคือต้องเป็นทีมชาติวัยชราแล้วนะเพราะว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเจ้าตัวก็คงจะเลิกแล้วนะครับแต่ว่าโดนแบน 20 ปีครับคือปัจจุบันเนี่ยค้าแข้งอยู่กับอารัญญาสปอร์นะครับในลีกตุรกีครับถูกศาลเกาหลีใต้ไปตัดสินนะครับว่ามีความผิดในข้อหาแอบถ่ายวิดีโอลามกอนาจารกับหญิงสาวรายหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต เนี่ยแหละครับคือบทลงโทษที่เกาหลีแรงมากนะครับแล้วนี่เจ้าตัวเคยเป็นอดีตกองหน้า Nottingham Forest นะครับก็จะถูกจำคุก1ปีและอยู่ควบคุมความประพฤติเป็นเวลาอีก2ปีเรื่องเด็ดๆแบบนี้เนี่ยสมาคมเกาหลีใต้หรือว่า KFA เนี่ยเขาโหดอยู่แล้วนะครับบอกว่าหลังจากนี้ไปไม่ต้องมามีส่วนร่วมตามระยะเวลาที่ถูกลงโทษเนี่ย20 ปีหลังจากนี้ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าหมดโอกาสหมดอนาคตนะครับในช่วงท้ายการค้าแข้งของตัวเองสมัยดาวรุ่งนี่พีคนะ พาเกาหลีใต้ U23 คว้าเหรียญทองเอเชียนเกม 2018 และย้ายไปเล่นให้กับบอกโดก็เคยตอนที่ทีมยัง top เนี่ยแต่ยังได้คบหากับฮโยมินนักร้องสาวจากทีอาร่าตอนขาลงก็คงจะต้องทำใจนะครับซึ่งต้องบอกว่ากรณีแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นกับนักกีฬามาเยอะและไอการประพฤติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ต้องออกจากวงการจริงๆนะเนี่ยคอมเมนต์เขาก็บอกนะว่าเคยอยู่กับบอกโดนะ เนี่ยถ้าไม่ระงับตัณหาในตัวเองถ่ายขนาดนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับนี่ขนาดว่าไปถ่ายนะแต่ว่าถ้าแบบไปทำอะไรร้ายแรงกว่านี้นี่ไม่อยากจะคิดเลยนะครับถึงว่าไปเล่นยุโรปทั้งที่อายุเยอะเพราะว่าไม่ได้ไปเป็นทหารด้วยนะครับติดคุกที่ไหนครับก็น่าจะเกาหลีนะแต่บางท่านเนี่ยก็บอกว่าแบนตอนนี้อายุ 33 อีก 1-2 ปีก็เลิกก็ถือว่าเป็นการเลิกเล่นไปโดยปริยายนะครับซึ่งต้องบอกว่าเคสแบบนี้ไม่อยากให้เกิดที่ไหนในโลกนี้นะครับเพราะว่าไอการโดนแบนการทำแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อการยุติอาชีพของตัวเองอย่างแท้จริงล่ะครับไปต่อมาบ้านเราดีกว่าเมื่อกี้ถือเป็นข่าวใหญ่ต่างประเทศนะมาบ้านเราครับเทพมุ้ยล่าสุดออกมาตอบรับกระแสมั่นใจทีมชาติไทยภายใต้อิชิอิเราจะต้องเข้ารอบเอเชียนคัพแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะแข่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อช่วงปลายเดือนนะครับหรือว่าต้นเดือนตุลาคมเพราะว่าจะแข่งกันในช่วงวันที่ 9 อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า การเจอกับไต้หวัน 2 นัดสำคัญมากๆธีรศิลป์แดงดาครับดาวยิงจอมเก๋าวัย 37 ปีของแบงคอกยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์สื่อมาเลเซียนะครับแล้วก็ยกเครดิตการทำงานของมาซาทาดะอิชิอิแล้วก็เชื่อว่าแข้งรุ่นใหม่อนาคตทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถเข้ารอบเอเชียนคัพได้อย่างแท้จริงนะครับในการแข่งขันปี 2027 แล้วก็รวมไปถึงโปรแกรมฟุตบอลโลกในปี 2030 ด้วย New Straits Times นะครับสื่อมาเลตีบทสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าการที่มาซาทาดะอิชิอิเนี่ยถูกตั้งคำถามมากมายนะครับแต่ผลงานของทีมชาติไทยอาจจะยังไม่ได้กระเตื้องมากนักก็คงจะต้องพิสูจน์กันใน2เกมนี้ด้วยธีรศิลป์บอกว่าผมหวังว่าน้องๆนักเตะใหม่จะเดินหน้าพัฒนาต่อไปนักเตะหลายคนจะกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยเรามีเป้าหมายใหญ่ทั้งในฟุตบอลโลก 2030 และศึกเอเชียนคัพ 2027 ทั้งนี้ครับทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงโปรแกรมสำคัญนะ2นัดนี้พลาดไม่ได้สักแต้มครับเจอไต้หวันเย่าเยือนวันที่ 9 และก็ 14 ตุลาคมส่วนตั๋วการแข่งขันเนี่ยเปิดขายแล้วนะครับไทยทิเก็ตเมเจอร์เปิดจำหน่ายใครอยากไปดูนะแข่ง 9 นะครับแข่งวันที่ 9 ในบ้านเรานะเล่นในบ้านก่อนเราเนี่ยอันดับ 101 นะแล้วก็ทางด้านของไต้หวันเนี่ยอันดับ 173 ของโลกเจอกันนะครับคาดว่าสะเทือนแน่นอนบัตรมีตั้งแต่ 600 นะครับยันไปลงมาถึง200 บาทนะครับแต่ผมว่าเกมนี้ควรจะไปดูนะครับถ้า3แต้มมานี่โคตรเดือดแน่นอนและอีกเกมไปเยือนเขาก็ต้อง3แต้มด้วยนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับมาต่อกันเลยนะทีมชาติไทยเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีรายชื่อนะครับวันนี้ครับก็อย่างที่เราได้พรีวิวกันไปนะครับดูในการแถลงข่าวนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยบอกว่าอย่างไรกันบ้างในแต่ละทีมนะครับเริ่มกันที่บุรีรัมย์ครับผู้มาเยือนจะเจอกับ BG เล่นในบ้านนะครับล่าสุดเลยเนี่ยก็ทางออสมาลอสวิเอร่าเนี่ยนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญเกมแมตช์แรกบุรีรัมย์เนี่ยได้แค่แต้มเดียวไงนัดนี้สำคัญมากๆในการมาเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งต้องการถึง3แต้มถึงแม้จะเป็นเกมที่ยากเพราะการเจอ บีจี ปทุมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะครับและเราเองก็คิดว่าศักยภาพของทีมบุรีรัมย์เนี่ยก็น่าจะดีพอในการเก็บ3แต้มโอ้โหบุรีรัมย์บอกว่าน่าจะดีพอดีที่สุดครับตอนนี้ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโชปี้เนี่ยต้องเจอกับทีมดังมากมายเนี่ยมันจะยกระดับไหมกุนซือบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเขาก็เปิดเผยว่าแน่นอนครับเป็นเรื่องที่ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติอาเซียนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการยกระดับทีมไม่ว่าจะเป็นไทยบราซิลหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เล่นในรายการแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าสามารถยกระดับทีมได้อย่างแน่นอนนะครับวงการฟุตบอลไทยจะได้พัฒนาขึ้นทีมของเราเนี่ยเป็นทีมใหญ่ขนาดทีมที่ดีมีนักเตะเยอะแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาใครลงเพราะว่าต้องรอให้เช็คก่อนว่าใครพร้อมที่สุดแต่ว่าเอาจริงโค้ชก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าจะใช้ใครแต่ว่าอาจจะรอเพื่อเช็คแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองนะครับขณะที่ธีราทรบุญมาทันเปิดเผยถึงความหวังในเกมวันนี้นะครับรวม ถึงข้อความเจ้าตัวก็บอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะครับเป็นการพบกันของทีมชั้นนำ2ทีมในไทยนะครับต่างต้องการ3แต้มนะครับเพื่อแย่งกันเข้ารอบต่อไปคิดว่าเกมจะสนุกมากและทางผู้เล่นเองเนี่ยได้ฟื้นฟูร่างกายนะครับจากนัดล่าสุดมาแล้วแล้วก็เตรียมความพร้อมแข่งกับ BG ไม่มีปัญหาแล้วครับพี่อุ้มเขาว่างี้นะครับพร้อมลงเล่นนะโกอุ้มก็ยังบอกต่อนะครับนี่ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดีนะจะได้กระตุ้นนะครับความสนใจของแฟนบอลชาวอาเซียนส่วนการไปเยือน BG เนี่ยมันไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้วนะแต่อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆมันก็เหมือนบิ๊กทีมเจอกันแค่นั้นเองนะครับทางฝั่งของ BG ครับก็มีนิก้าแล้วก็โค้ชง้วนมาแถลงข่าวนะครับโดยนิก้าซันโดคาเซ่แนวรับทัพเดอะแรบบิทเนี่ยกล่าวถึงความพร้อมของทีมว่าแน่นอนนี่เป็นการโคจรมาพบของบุรีรัมย์กับ BG อีกครั้งเราทั้งสองทีมต่างพากันลงสู่สนามเนี่ยไปสู้กันไปแข่งกันแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเกมคู่นี้ควรได้รับคำว่าบิ๊กแมตช์นะครับบุรีรัมย์เป็นทีมที่มีคุณภาพเอเชียแต่แน่นอนตัวผมจะใช้ประสบการณ์ที่เคยค้าแข้งในยุโรปมาปรับใช้ในการแข่งขันแมตช์นี้แน่นอนอยากเชิญแฟนๆเข้ามาชมนะฮะจะทุ่มเท 100% ขณะที่โค้ชงวนครับเปิดเผยว่าการเจอกับบุรีรัมย์ทีมเนี่ยได้เตรียมความพร้อมสำหรับเกมนี้มาแล้วซึ่งทั้ง2ทีมต่างมีเกมเมื่อสุดสัปดาห์มาเหมือนกันแน่นอนว่าอันเนี้ยยากมากซึ่งฟุตบอลเนี่ยก็ไปว่ากันในสนามสู้กันในสนามนะครับเล่นเพื่อตัวเองเล่นเพื่อแฟนบอลและสุดท้ายโค้ชงวนบอกว่าเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของสโมสรเรียกว่า อย่าทำให้สโมสรขายขี้หน้าว่างั้นเถอะไม่ใช่ว่าเล่นกี่ทีกี่ทีก็แพ้นะครับและฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มต้นผมว่าก็น่าจะมีการปรับจูนของผู้เล่นที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับทุกแมตช์นะครับต้องมีการประเมินผลแน่นอนหลังจากนี้ไปนะครับเพราะว่าทาง BG ได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในการบริหารทีมอย่างแท้จริงแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ